สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตแตงกวาค่ะ ลูกโตแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ดกด้วยแต่แล้งค่ะ ต้องรดน้ำ ถ้ารดน้ำไม่ดีก็น่าจะลูกไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เยอะเลยอะค่ะ รอบที่แล้วก็ลูกเยอะแบบนี้แต่ว่าฝนตกมาก <laughs> รอบนี้ก็แล้งอีก ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ารดน้ำเยอะๆก็น่าจะได้กินลูกเยอะค่ะ เนี่ย ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆ ดูลูก ดูดอก นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ลูก ลูกที่ดอกกำลังบานค่ะ ลูกเยอะค่ะเพื่อนๆ ลองดูต้นนี้ค่ะ ลูกโตแล้วค่ะ นี่ <laughs> ลูกแรก น่าจะลูกแรก เนี่ยค่ะโตแล้ว จิ้มน้ำพริกได้แล้วค่ะเพื่อนๆนู่น ลูกนู้นอีกลูกนึงก็ใหญ่ เท่ากันเลย ใหญ่แล้ว กินได้แล้วค่ะ กินได้แล้ว แป๊บหนึ่ง รู้สึกว่ามีตัวแมลงมารบกวนแล้วอะสิ เนี่ยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ คือดกมากเนี่ย เนี่ยเหมือนตัวแมลงมาเกาะแล้ว อืม เราไม่ได้ฉีดยา แต่ลูกดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ดูดูลูกเป็นแถวเนี่ย มีแต่ลูกทั้งนั้นเลย ข้างบน โอ้ ข้างบนก็ใหญ่แล้ว โอ้ยตอนนี้มีกินได้สี่ห้าลูกแล้วค่ะเพื่อนๆดู นู่นน่ะลูกทั้งนั้นเลยถึงยอดเลย <laughs> มีแต่ลูกค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้ารดน้ำไม่ดีน่าจะติดไม่หมดนะคะ เนี่ยลูกทั้งนั้นเลย แต่ตัวแมลงก็เริ่มมารบกวนแล้ว ลูกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่มีลูกแบบทุกข้อเลยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย ดูสิคะ นี่ข้อนี้ก็มี ข้อนี้ก็มี ข้อนี้ก็มี นี่นี่ ถึงยอดเนี่ยมีลูกทุกข้อเลยอ่ะ โอ้โห พัน พันนี้ดกมากๆเลย แต่ไม่รู้จะติดให้หมดหรือเปล่านี่ เนี่ย โอ้โห ลูกดกมาก เนี่ย โอ้ยพันลูกดก มีแต่ลูก <laughs> แต่กลัวจะขาดน้ำ โอ้โห มีลูกถึงยอด มีลูกทุกข้อ แต่ตัวแมลงก็เริ่มมากวนแล้วอ่ะ โอ้ยมีแต่ลูก ลูกเยอะมากๆเลย เดี๋ยวดูต้นนี้หน่อย มีลูกใหญ่หรือยัง โอ้ใหญ่แล้ว นี่ก็ใหญ่แล้ว โอ้ ยังงอๆแบบนี้ขาดน้ำแน่ๆ น้ำไม่พอ ยังมีแต่ลูกค่ะเพื่อนๆ โอ้ย อันนี้ใหญ่กว่าต้นนู้น นี่นี่นี่ใหญ่ นี่ลูกนึงนู่นอีก โอ้ เอ้า นี่ก็มี ใหญ่ ตอนนี้ก็มีตั้งสามลูกนะ เมื่อวานนะหิวน้ำมาลด มันไม่มีแหล่งน้ำค่ะเพื่อนๆ อืม ลูกนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ชอบอ่ะ พันธุ์นี้ลูกดกมากเลย มีดู มีลูกทุกข้อค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้จะติดหมดทุกทุกข้อหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อน นี่ก็มี โอ้ย นอนเรียง <laughs> ดูสิคะ นอนเรียง ดกค่ะนี่ดู มีแต่ลูก ดู เนี่ย มีลูก เนี่ย นอนเรียงเป็นแถว ฝั่งนู้นก็มี โอ้ เยอะ <laughs> โอ้ย ต้นนี้ ลูกเยอะ กินได้แล้วด้วย <laughs> ไม่ได้มาดูว่ากินได้หรือยัง ได้แต่รดน้ำ โอ้ เยอะค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ ต้นนี้ดูผอมๆ ต้นนี้ผอมไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่สมบูรณ์อ่ะ ลูกจะไม่ติด มีลูกทุกข้อแต่ไม่ติดค่ะ ว้าว นี่ต้นนี้ก็ดก เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พันธุ์นี้พันธุ์ลูกดก มีแต่ลูก ดูสิคะ มีแต่ลูก มีถึงยอดเลย ห่วงก็แต่น้ำอะค่ะ น้ำจะไม่พอ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากๆเลย เนี่ย มีแต่ลูกกำลังบาน ดอกกำลังบาน กอนี้ไม่ค่อยงามเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีลูกอยู่ อ๋อ ต้องเก็บแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ดกสุดเลย ลูกฝั่งนู้นน่ะใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้ใหญ่สุด ลูกใหญ่ ดกมากๆเลยเพื่อน โอ้ชอบชอบ <laughs> เนี่ย ตัวเต่าอ่ะ ตัวเต่าอ่ะ เนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งตัวเต่า ปล่อยเข้าไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ลูกดกค่ะ แตงกวานะคะเพื่อนๆ โอ้ย มีแต่ลูกดูห้อยเป็นแถวเลย เนี่ยเล็กๆก็เยอะค่ะ นี่แหละห่วงก็แต่น้ำอะค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ